สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับ เผื่อมีพระที่ถูกใจพี่ใน อี พี ต่อไปนะครับ เรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เนี่ยพี่เป็นอ่าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ดูนะครับ เลี่ยมเงินนะพี่ อันนี้ไม่ได้แตกบินนะพี่รอยปิ้นของเนื้อนะครับ ดูนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเงินล้านนะพี่ดูนะครับ เป็นปิดตาเงินล้านนะพี่ดูนะครับ ดูนิ้วนะพี่ ดูพิมพ์นะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูตัวหนังสืออักขระลายยันต์นะพี่ดูนะครับ คมชัดสวยเดิมเลยนะครับ ดูพี่ดูเลี่ยมเงินแท้นะพี่เลี่ยมเงินแท้นะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ ครับ ค่าเงินก็ประมาณแปดร้อยนะพี่ ถ้าเลี่ยมตอนนี้แปดเก้าร้อยอยู่หรือเปล่าครับพี่ดูนะครับ เอาไปหนึ่งพัน สี่ร้อยบาทนะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ รุ่นเงินล้านนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า พระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่ โอ้โหดูนะครับ ให้ดูความเก่านะพี่ดูนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าเลยพี่ดูนะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะครับ เนื้อแบบเดิมๆไม่ดูนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ดูพี่เนื้อตุบตับดีจังเลยนะพี่ ดูนะครับ ดูนะพี่คราบแป้งคราบเต้าหู้เต็มเลยพี่ แต่ถ้าเราไปปัดก็จะสวยขึ้นมานะพี่ แต่ เอาเดิมๆดีกว่าพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นอ่าสมเด็จนะพี่พิมพ์ฐานแซมนะครับ ดูนะพี่ โหดูเนื้อหานะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมดูเนื้อนะพี่ แตกรายงานด้วยนะพี่ดูนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะพี่ดูนะครับ เนื้อตุบตับดีจังเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มเลยพี่เหมือนเนื้อก้นครกเลยพี่องค์เนี้ย เยอะมากเลยนะพี่มวลสาร เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาครับ รายการนี้เป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับตอกโค้ดชัดเจนนะพี่ดูนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟมีเม็ดผดแล้วก็จะมีขีดลงมาเห็นไหมครับ มีขีดขวางลงมาครับ ดูนะพี่แล้วก็จะมีขีดนะพี่เห็นไหมครับในช่องยันเนี่ยพี่ ดูนะครับมีเส้นเหมือนวงเดือนอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับ ดูนะพี่ ดูเส้นคมๆเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาวัดได้อิฐนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ ดูนะครับหน้าตาสวยคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ เดี๋ยวเด็กขีดตรงแบบนี้นะพี่จะไม่โค้งนะพี่ดูนะครับจะมีเส้นขนแมวนะพี่ที่บ่าที่หูเห็นไหมครับจะชัดเลยนะพี่แล้วก็ที่ศีรษะท่านนะครับ เห็นไหมครับพี่ สวยเดิมเลยพี่ดูครับดูขอบนะพี่ดูขอบ ดูพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่สวยเดิมเอาไปหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท หลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับปีศูนย์สามนะครับ รายการต่อมาเป็น พระหลวงพ่อโสธรนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะพี่ปีสองพันห้าร้อยสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะพี่ดูการปาดก้นนะพี่แบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยครับ แบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ตีกล้องให้ดูนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะพี่ดูครับ ดูพี่จะมีเหมือนเส้นขนแมวด้วยนะพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอ่า สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลังไม่ลืมลืม ดูนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นอ่า พระแหวกม่านนะพี่ของหลวงพ่อกลวยนะพี่หลังจะมีลูกปลาดุกแบบนี้นะพี่นิยมนะพี่หายากนะครับดูนะครับ เป็นสมเด็จ ข้างเม็ดแล้วก็แหวกม่านด้วยนะพี่ดูครับ ของหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับ สวยมากนะพี่ดูนะครับหาสภาพสวยยากนะครับ เป็นเนื้อผงนะพี่ดูนะครับ สวยแบบนี้เลยครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อดิ่งนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งเนื้อทองแดงกระไหลทองขอบกระบอกนั้นหนาเลยพี่ดูครับเป็นเหรียญหัวเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูครับ เป็นหูเชื่อมสองชั้นเลยนะพี่ดูครับพี่ เดิมๆเลยนะพี่พระองค์นี้นะครับดูครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่ยอยักษ์ก็จะมีขีดนะพี่เห็นไหมครับ ขีดยาวๆเลยนะพี่เห็นไหมครับ ดูหน้าตาสวยเดิมคมชัดเลยนะครับพศสอง สี่แปดหนึ่งนะพี่ดูครับ จะมีขีดที่สอสลาอีกหนึ่งขีดนะพี่ดูครับคมๆเลยนะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญเสมานะพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาครับ จะมีเลขนัมเบอร์นะพี่ดูครับสามเจ็ดห้านะครับ เดี๋ยวพี่มีโค้ดอย่างนี้ด้วยนะพี่ รุ่นอะไรนะเดี๋ยวดูนะพี่ ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะพี่ สวยมากพี่ดูครับหน้าตาสวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ดูครับ ดูพี่ เอาไปหกร้อยบาทนะครับลงยาสวยๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นเหรียญ อาจารย์ฟั่นนะพี่เนื้อทองแดงนะครับพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยพี่น่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองด้วยมั้งพี่ดูนะครับจะมีเหมือน กระไหลติดตามคอหน่อยๆพี่ตามพื้นเหรียญนิดๆนะพี่ดูนะครับ พระสวยเดิมเลยพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะพี่ดูครับเหรียญนั้นหนาเลยพี่ดูครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยพี่ปีศูนย์เจ็ดนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับเส้นขนแมวตาเปล่าเห็นเลยนะพี่ เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็น เหรียญเลื่อนนะพี่เป็นเหรียญเลื่อนบรรทศักดิ์นะพี่ ปีศูนย์แปดนะพี่เนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ดูนะครับ หน้าตาสวยเดิมคมชัดนะพี่ดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับพี่ขีดคมๆเลยพี่เห็นไหมครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อทิมมาที่ ดูนะพี่คมชัดขนาดนี้เลยพี่ เอาไป หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ รายการนี้เป็นสิวลีนะพี่สิวลีนะพี่เลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่ ดูนะครับ เป็นสิวลีของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ เป็นสิวลีหลวงปู่โต๊ะด้านล่างก็มีฝังกระตุดด้วยนะพี่แต่อันนี้มองไม่ได้พี่มี กรอบอยู่นะพี่ดูครับตัวหนังสือคมชัดเลยพี่หน้าตา คมชัดเลยพี่ดูนะครับ เอาไป อ่าเก้าร้อยบาทนะพี่เก้าร้อยบาทนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า จอบหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าพี่เป็นจอบใหญ่นะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยนะพี่ ดูนะครับ ดูนะพี่ ดูเส้นขนแมวตามจีวรตามพื้นเหรียญนะพี่ดูนะครับ สวยคมแบบนี้เลยพี่สวยคมมากเลยนะครับ ดูตัวตัดนะพี่ดูนะครับ ดูด้านหลังนะพี่ดูนะครับ ดูที่ลอลิงนะพี่จะมีขีดยาวๆเลยนะครับ ดูนะพี่ มีเส้นวิ่ง เต็มเลยนะครับ เอาไป หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทโอ้โหสวยสวยแชมป์อะพี่สวยแชมป์ได้เลยนะพี่ดูนะครับเลี่ยมเก็บเนื้ออย่างดีดูพี่ห่วงอย่างปิ้นเลยนะพี่ดูนะครับ หูห่วงอย่างปิ้นเลยนะครับ ดูนะพี่ดูเส้นนะครับคมชัดมากเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่ ขีดคมๆเลยพี่เลี่ยมเก็บเนื้อไว้อย่างดีเลยนะครับ มีจานด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่หน้าตาคมชัดดูตาพี่คมชัดมากเลยนะครับ ตาลึกๆคมๆเลยพี่ดูครับวอแหวนเนื้อเกินนะพี่ดูนะครับ แล้วก็หูห่วงจะปิ้นนะพี่ดูนะครับ องค์สามโอปิ้นลงมาหูเนื้อพี่ สวยจัดแต่พี่องค์นี้เอาไปหนึ่งพันนะพี่หนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับยันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่ ดูนะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะพี่ดูครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญ เนื้อปากก้ากระไหลทองนะครับของหลวงพ่อกลวยนะพี่ดูครับห่วงยังอยู่เลยนะครับ ดูพี่ห่วงปิ้นๆเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สอเสือก็จะมีขีดนะพี่ดูครับ มันสะท้อนหน่อยพี่เห็นไหมครับ มันสะท้อนนะพี่ ดูด้านหน้านะครับ มีเม็ดผดแล้วมีขีดคมๆเลยนะพี่เห็นไหมครับ แสงกรอบมันสะท้อนนะพี่ ดูพี่หน้าตาสวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ สวยแบบนี้เลยพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ เตรียมพร้อมใช้เลยพี่ รายการต่อมาครับเป็นโอ้โหองค์นี้ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะพี่พิมพ์ขี้ตานะครับพี่ดูนะครับก้นหยอดนะครับ ดูนะครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้เอาไปใช้พุทธคุณนะพี่ หน้าตาน่ารัก <laughs> ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เป็นพระปิดตานะพี่พิมพ์อ่า สี่ชายนะพี่ดูนะครับก้นหยอดนะครับสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระสมเด็จอ่าพิมพ์เกศบัวตูมนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มเลยนะพี่ รายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่รุ่นแรกนะครับวัดดอนยายหอมนะพี่ดูนะครับหน้าตาสวยเดิมคมชัดเลยนะพี่เป็น อ่าทองแดงลงดำนะพี่เป็นทองแดงลงดำนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่พิมพ์พิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ นี่เป็นปั๊มซ้ำนะพี่ดูครับ เนื้อหาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยนะพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่วัดหนองโพนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ปีสองสี่ เจ็ดศูนย์นะครับดูครับมีจานด้วยนะพี่ดูนะครับ น่าจะเป็นลูกศิษย์จานหรือใครจานเนี่ยผมไม่รู้นะพี่ดูนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะพี่ สวยๆเดิมๆพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ ดูพี่อันนี้ก็เป็นจอบโบราณหลวงพ่อเงินนะพี่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะพี่ดูครับรอยเชื่อมปิงนะพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นเอ่อ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะพี่ปีพศสองสี่แปดสองนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่แบบนี้เลยนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูพี่ ดูนะครับ ดูนะพี่พศสองสี่แปดสองพี่สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยไม่เป็น ขอบกระบอกนะพี่หูเชื่อมนะครับพี่ดูครับ เก่าๆเลยพี่ดูนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับปีสองสี่แปดสองนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นพระครูอุทัยนะครับ ดูนะพี่แบบนี้เลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญพระครูอุทัยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาครับเหรียญ หลวงปู่ไข่นะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญเอ้ยเหรียญหูในตัวนะพี่โทษทีนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูในตัวนะพี่ ดูพี่หลังเรียบนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับจะมีเส้นที่แขนด้วยเห็นไหมครับ จะมีเส้นนะพี่ตรงนี้นะพี่จะมีเส้น ขีดออกมานะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่เห็นไหมครับ ยังพอมีเห็นเส้นคมชัดอยู่นะพี่หน้าตาสวยเดิมเลยนะครับ เอาไป อ่าหนึ่งพันบาทนะพี่หนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อรอดนะพี่ ดูนะครับพี่เป็นเหรียญแซยิดนะพี่เหรียญแซยิดนะพี่ดูครับพศสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ นี่พี่วัด บางน้ำวนนะพี่ดูนะครับพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่เกตทะลุซุ้มนะพี่ดูนะครับ พี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ นะพี่เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ยิ้มนะพี่ดูนะครับ ดูพี่เก่าๆเลยนะครับเป็นลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะครับ เป็น บอกเหรียญเลยนะพี่เป็นพระ หลวงปู่ยิ้มนะพี่เป็นพระ ปิดตานะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่ จมูกแตะนิดๆนะพี่ดูนะครับหน้าตา สวยเดิมคมชัดนะครับทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับ ดูพี่จะมีขีดตรงนี้นะพี่ เดี๋ยวนะผม นะครับเมื่อกี้กล้องมันมัวนะครับดูนะพี่ ผมเช็ดกล้องนะพี่ดูครับมีจะมีขีดตรงนี้ไหมครับ ลามริ้วชวงก็จะมีเส้นขนแมววิ่งทั่วไปเลยครับดูนะครับ คมชัดมากเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ องค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อม อ่าหลวงปู่ทิมนะครับพี่ดูนะครับวัดทหารไร่นะครับ นะครับ เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับ ดูพี่ตัวหนังสือคมชัดเลยพี่ดูครับอักขระลายยันต์นะพี่ดูนะครับ คมชัดมากเลยพี่ดูนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูนะพี่ ดูนิ้วนะพี่คมชัดเลยพี่ดูครับ ดูนะพี่ ฝังกระตุดด้านล่างด้วยพี่เป็นจัมโบ้หนึ่งพี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะพี่ดูครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ เนื้อตุบตับเลยจังเลยพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เป็น เขาเรียกว่าหนังเสือนะพี่เป็นยันของหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับ เลี่ยมเงินแท้นะพี่เลี่ยมเงินแท้เนี่ยสวยๆเดิมๆใหญ่ๆนะพี่เลี่ยมอย่างนี้ต้องมีหลัก พันเทิร์นอยู่แล้วนะพี่เลี่ยมเงินแท้นะครับ ดูพี่ เฉพาะกรอบก็ประมาณพันเทิร์นพี่น่าจะเป็น เดี๋ยวพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่ผมลองดูใน หนังสือนะพี่ดูครับ เป็นหนังนะพี่หนังแท้แน่นอนนะพี่ดูครับ ดูครับเป็นหนังเสือนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นหนังแน่นอนพี่ไม่ใช่กระดาษนะครับเป็นหนังนะครับ เอาไป หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่เลี่ยมเงินสวยๆเลยนะครับพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ รายการต่อมาครับเป็น อ่าหลวงปู่แพ้วนะพี่เป็นหลวงปู่แพ้วนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่ ตอบครับว่า พิเศษด้วยพี่ดูนะครับ นะพี่แล้วก็ตอบ รูปคล้ายดาวแบบนี้นะพี่ดูครับ เอาไปหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับ นี่เขียนว่ากันภัยนะพี่ดูนะครับ นี่พี่ต่อคำว่าพิเศษนะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะพี่โอ้โหยังเก่าอ่ะพี่ดูครับพศสองสี่หกศูนย์นะพี่ดูครับ ดูสภาพนะพี่ เป็นเหรียญปีลึกนะพี่แต่สภาพเก่าเกินนะพี่เก่ามากเลยนะครับ เอาไป หกร้อยพอนะพี่หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์นะครับ โอ้โห สวยนะพี่ดูนะครับ พอตีกล้องไปนะพี่สวยเลยนะครับ สวยมากเลยพี่ดูครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ ดูครับ ส่งไปขนลุกเลยนะพี่ <laughs> เก่าจริงๆนะพี่ก็ดูจากไฟมันก็จะออกขาวๆนะพี่แต่องค์จริงจะเก่าเลยนะครับ ไฟผมขาวมากเลยนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า พระเนื้อว่านนะพี่ของหลวงพ่อทวดนะพี่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เดิมๆพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้นะพี่สวย เก่าสวยเก่านะพี่สวยเก่า เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับ ดูพี่จะมีเส้นขนแมวขีดแต่เก่าขนาดนี้ยังเห็นเห็นแบบเส้นขนแมวคมๆเลยพี่หลวงพ่อทองอยู่นะพี่นะครับเขียนว่าทองอยู่นะพี่บล็อกนิยมด้วยนะพี่บล็อกเน้นนิยมนะครับพี่ดูครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อทองอยู่นะพี่ วัดหนองอะไรหนองพระองค์นะพี่วัดหนองพระองค์นะพี่ดูนะครับ ปีศูนย์เก้านะพี่โอ้โห เก่ามากเลยครับพี่เอาไป หกร้อยนะพี่หกร้อยนะครับ มีเก่า สภาพเก่าสภาพใหม่ปะปนกันไปนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตนะครับ หลวงพ่อกลวยหลังสิงห์นะพี่ปีสองหนึ่งนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ดูครับ ดูพี่หน้าตาสวยคมชัดเลยพี่ดูนะครับ เอาไป อ่า เจ็ด ร้อยบาทนะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นกระตุดนะพี่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหนังอะไรพี่หนังควายหรือหนังอะไรพี่ดูนะครับ ผมดูเหมือนหนังควายนะพี่ดูมีขนมีอะไรด้วยนะพี่ดูนะครับ อันนี้น่าจะพอกข้างนะพี่พอกข้างนะพี่ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะพี่ดูนะครับ เอาเชือกร้อยแล้วคล้องได้เลยนะพี่เก่ากึกแล้วพี่เก่ากึกครับ รายการต่อมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญอ่า ทรงเขาเรียกว่าอะไรทรงหยดน้ำนะพี่ทรงหยดน้ำเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพิบูลหรือว่าหลวงพ่อแดงนะพี่ดูนะครับ พี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ นี่พี่จะเขียนว่าหลวงพ่อแดงนะพี่ ดูนะครับ เก่าๆนะพี่ผมเห็น ผมจะไม่เอามาก็เสียดายนะพี่พระเก่าๆนะครับ เก่าจริงๆนะพี่ดูเนื้อนะครับ เอาไปหกร้อยนะพี่หกร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อ่าพระสมเด็จพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับ โอ้โห ดูนะพี่เกศทะลุซุ้มเลยพี่ยังเก่าดูเนื้อพี่เนื้อตุบตับเลยนะครับ นะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่สวยเดิมพี่เอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงปู่แพ้วนะพี่หลวงปู่แพ้วนะพี่ตอกเลขโค้ดสามศูนย์สามนะพี่ดูนะครับ อันนี้ตอกหลวงปู่แพ้วนะพี่ดูนะครับ นี่พี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันไหมครับดูนะพี่ตอกคำว่าพิเศษด้วยนะพี่ดูนะครับ หน้าตาสวยคมชัดเลยพี่เอาไป หกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญอ่า หลวงพ่อเดิมนะพี่ปีสองสี่แปดสองพี่เป็นขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอก หูเชื่อมนะพี่ เหรียญหนาๆเลยนะพี่ดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ อันนี้บล็อกดอกจันแตกด้วยนะพี่ดูนะครับ ทองแดงเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูพี่หน้าตาสวยตากลมม่องเลยพี่ดูนะครับ ตากลมม่องเลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เป็น หูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่เอาไป แปดร้อยนะพี่แปดร้อยนะพี่ต่อมารายการสุดท้ายนะพี่อันนี้เป็น อ่าพระประจำวันนะพี่ประจำวันพุธนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้พี่ดูเขาใส่ห่วงไว้นะพี่ ดูเขาใส่ห่วงดูเขาทำนะพี่ดูนะครับ ห่วงเบิ่มเลยนะพี่ดูนะครับเป็นพระประจำวันพุธนะพี่ดูนะครับ เนื้อหาเก่ากึกนะพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาไป หกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะพี่ โอ้ลืมลืมกระตุดอันนี้นะพี่กระตุดอันนี้นะพี่ดูครับ อันนี้เป็นกระตุดหลวงพ่อเจือนะพี่ดูนะครับเป็นแล้วก็มีเบี้ยแก้นะพี่แบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เจ็ดร้อยบาทครบชุดเลยนะพี่แบบนี้เลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหรือโทรเบอร์โทรนี้เลยพี่ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ